ชื่อเยาวรักษ์ยงยืนนะคะ ชื่อน้องเยาค่ะ
ครับวันนี้คุณยาวมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
เครื่อง เครื่อง <laughs> อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บเครื่องสักใช่ค่ะ
เครื่องสักใช่ไหมฮะ ฮะหลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนนะฮะ
ครูอาร์ตและครูแป้งค่ะ
ครับครูอาร์ตกับครูแป้งสอนเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เข้าใจง่ายดีอะค่ะ
แล้วคุณยาวมาเรียนทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดฮะ
อินเทอร์เน็ตอะค่ะ
แล้วได้เปรียบเทียบสถาบันอื่นไหมฮะ
เปรียบเทียบค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนกับสถาบันเราครับ
เพราะว่าสอนตั้งแต่เริ่มแรกวัดสเกลอะไรพวกนี้ค่ะ โค้งคิ้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ
ฮะแล้วประทับใจอะไรกับสถาบันของเราบ้างครับ
รู้สึกว่ามีคุณภาพ
ครับ
ระบบการเรียน
ครับ
เป็น step เดียวค่ะ
ฮะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่ยาวฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะฮะ
ค่ะ ก็ใครที่สนใจมาเรียนนะคะ แนะนำที่นี่ค่ะ เพราะว่าสอนเข้าใจง่ายดีแล้วคุณครูก็น่ารักค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ยาวมากนะฮะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ